สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรง สนใจโทร 090-089-9994
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์นะฮะนี่เลยนะเห็นอยู่ตรงหน้าผลิตภัณฑ์ขายดีอีกหนึ่งตัวนะฮะนั่นก็คือหลิงคอดี้นะด้วยสารสกัดจากนี่เลยถั่งเช่านะฮะแล้วก็เห็ดหลินจือส้มสีแดง
อืม
บำรุงสุขภาพนะฮะคุณผู้ชมนะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะฮะหรือตัวเรา
อืม
เรามักจะละเลยปัญหาสุขภาพไปแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่อยดูแลค่อยดูแลผัดวันประกันพรุ่ง
อืม ค่ะ
แต่สังขารสุขภาพมันผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งผัดไปยิ่งผัดไปโรคร้ายก็ยิ่งถามหาถ้าเราไม่เติมเต็มถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพของเราหรือคนที่เรารักเขาก็อาจจะจากเราไป
จริงมาก ใช่
วันนี้มาแล้วนะฮะสำหรับลิงคอดี้พร้อมโปรโมชั่นพิเศษต้องบอกไว้ก่อนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
บำรุงสุขภาพและก็เห็นผลเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณหลายขวดเลย
โอ้ใช่แม่อ่า
หลายขวดเลยนะฮะสำหรับลิงคอดี้นะโดยเฉพาะวันแม่ต้องทานกันเยอะๆนี่ใกล้เขาเทศกาลวันแม่ซื้อหลิงคอดี้ให้คุณแม่ทานนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นวันแม่นะเดือนพิเศษแบบนี้เนี่ยทางช่องของเราก็มีการจัดโปรพิเศษค่ะสำหรับคุณนะถ้าวันนี้รับหลินคอดี้ไปเลย2กระปุกนะคะได้ในราคาเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นและยังแถมฟรีให้อีกกับเสื้อโปโลบอกรักแม่ให้อีก1ตัวสนใจโทรเข้ามาเลยค่ะ 090-089-9992 และอีก1เบอร์นะคะ 090-089-9993 ค่ะ
ติ๊กชีโร่นะฮะพูดอีกมุมความสัมพันธ์เก้านะฮะน้องเก้าเกริกพลนะฮะเคลียร์ทุกประเด็นหรือปมกับภรรยานะผู้ที่มีการโพสต์เดือดนะถึงคู่กรณีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหลังจากที่มีข่าวคราวนะคะของน้องเก้าเกริกพลที่บอกว่าไปมีปัญหากับคุณเจนนี่ในเรื่องของค่าส่วนแบ่งในเรื่องที่ว่าพอเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอออกมาเนี่ยมันดังแล้วมันแบ่งไม่ลงตัว 70-30 ในส่วนนี้นะคะพอมีประเด็นนี้ออกมาเนี่ยแน่นอนว่าทางด้านของพี่ติ๊กชีโร่เนี่ยเปรียบเสมือนกับพ่อแท้ๆของน้องเก้าเลยนะคะเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่คนสนิทของน้องเก้าพี่ติ๊กชีโร่เนี่ยตอนนี้ล่าสุดเลยเพิ่งจะมีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์นะคะพี่ติ๊กชีโร่เนี่ยยืนยันว่าตลอดระยะเวลา1ปีที่ได้ดูแลน้องเก้าเด็กคนนี้คือเด็กที่น่ารักกตัญญูแล้วก็มีน้ำใจเสมอแต่ว่าในส่วนเรื่องที่เป็นประเด็นเนี่ยอันนี้พี่ติ๊กชีโร่ขอไม่แสดงความคิดเห็นพาดพิงถึงใครทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายส่วนประเด็นอุ๊ย
หิวไหมลูกมัสคาร่าหิวไหม หิวนะคะก็ต้องไปเป็นวัวชนแบบพัทลุงนะคะถึงจะได้นะคะ
<laughs> ส่วนประเด็นนะคะอีกประเด็นหนึ่งอันนี้พี่ติ๊กชิโร่ก็พูดนะคะเป็นประเด็นในส่วนที่ทางภรรยาของพี่ติ๊กเนี่ยไปโพสต์ข้อความลงบนโลกโซเชียลที่มีการแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้นะคะจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์พี่ติ๊กเขาก็บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันนะแล้วก็ได้มีการตำหนิภรรยาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอให้ทางภรรยาเนี่ยลบข้อความนี้ออกจากช่องทางโซเชียลแล้วเรียบร้อยสำหรับเรื่องของเงิน500 บาทถามว่าผมเนี่ยรู้ไหมพี่ติ๊กเขาก็บอกว่าพี่ติ๊กเนี่ยเขารู้เหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละ ครั้งแรกเลยที่เคยเจอกับน้องเก้าตั้งแต่รายการ The Voice Kids จบไป ตอนนั้นมีโอกาสได้พบกันที่หาดใหญ่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องเก้าเขาก็มาบอกกับพี่ติ๊กนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณเจนนี่มาขอให้ไปร้องเพลงด้วย
อ๋อ
ทางพี่ติ๊กเองเนี่ยก็ไม่ได้ยื้อไว้เพราะพี่ติ๊กก็เห็นว่าอะไรที่ทำให้เหมือนกับว่าเป็นประโยชน์หรือว่าก้าวหน้าสำหรับน้องเก้าเนี่ยก็อยากให้น้องเก้าได้ไปอยู่ในตรงนั้นที่มันทำให้เขามั่นคงขึ้น แต่ผมก็ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งเลยเนี่ยพี่ติ๊กเนี่ยเขาไม่เคยเซ็นสัญญากับน้องเก้านะคะ
อืม
เราสองคนเนี่ยมีแค่สัญญาใจที่มอบให้กัน แล้วผมเนี่ยก็ไม่เคยรับเงินจากน้องเก้าแม้แต่สตางค์แดงเดียว มีแต่ผมเนี่ยจ่ายให้กับน้องเก้า
อืม
ดังนั้นในวันที่น้องเก้าเนี่ยมาบอกเรื่องนี้กับผม ผมก็เลยบอกให้เขาไปอยู่กับคุณเจนนี่ได้ ส่วนครั้งที่2ที่เราได้คุยกัน ตอนนั้นน้องเก้าเขามาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเพลงของเขาเนี่ยมีโอกาสที่ไปร่วมร้องกับคุณเจนนี่เนี่ยยอดเนี่ยสูงนะถึง 10 ล้านวิวแล้ว ตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยบอกให้น้องเก้าเนี่ยไปอยู่กับคุณเจนนี่เธอ เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะทำให้น้องเก้าประสบความสำเร็จได้แบบนั้นหรือเปล่า แต่น้องเก้าเนี่ยตอนนั้นเขายืนยันนะคะ
เออ
ว่าน้องเก้าเนี่ยจะอยู่กับพี่ติ๊กเพราะว่าน้องเก้าเขารู้สึกว่าอยู่กับพี่ติ๊กแล้วเขาสบายใจ
เออ เออ เออนะฮะติ๊กชีโร่นะคะไม่ใช่ติ๊กเจษฎาพรนะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่อ่ะ
น้องก้าวขออยู่กับติ๊กเป็นติ๊กเจษฎาพร
พี่ติ๊กชีโร
ติ๊กชีโร่นะคะ
่ค่ะ
อ่ะซาร่านะฮะน้องซาร่าอดีตภรรยาของไมค์พิรัตน์นะฮะก็บอกว่าเคลื่อนไหวแล้วนะฮะปมคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะป่องกลางกองเขาเล่นละครเหรอ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกโยงในประเด็นนี้นะคะ เพราะว่าคุณซาร่าเองเนี่ยเธอก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เป็นสาวสุดสตรองด้วยนะคะ พอมีคนไปพาดพิงถึงเธอที่ว่าเธอเนี่ยไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแล้วทำไมต้องใส่เสื้อสีดำอำพรางอะไรหรือเปล่า ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้มาออกมาพูดอะไรนะ เธอก็ปล่อยผ่านไปเพราะว่าเธอตั้งใจจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอย่างเดียว แต่ว่าล่าสุดใน Facebook ของสาวซาร่าเธอออกมาเคลื่อนไหวค่ะ มีการโพสต์รูปของลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์นะคะกับของขวัญวันเกิด ต่อมาไม่นานเนี่ยสาวซาร่าก็ได้มีการไป repost นะข้อความของสาวต้นหอมศกุนตลาค่ะ ที่เคยพูดเอาไว้นะคะว่าใครน่าอายกว่ากันระหว่างผู้หญิงที่ตั้งท้อง หรือผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบตื่นค่ะสังคมนะคะ เธอก็ไปรีทวิตข้อความนี้มา โดยสาวซาร่าเนี่ยก็เขียนแสดงความคิดเห็นว่าในฐานะที่เธอเนี่ยก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน หน้าที่นี้มันมีคุณค่าแล้วก็ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องทำหน้าที่พ่อและแม่เดินข้ามทุกอย่างไปพร้อมกับลูกมันไม่ง่ายเลยจริงๆ สิ่งเดียวที่ต้องการจากคนรอบข้างก็คือคำยินดีและก็กำลังใจ พอสาวซาร่านะคะ ลงรูปไปแบบนี้ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามากดไลค์พร้อมกับชื่นชมคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมากมายค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมนะคำถามเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันเคยเป็นคำถามในการประกวด Miss Universe นะ
อ๋อเป็นยังไงคะแม่ตอนนั้น
คือมันมีนางงามจากประเทศหนึ่งเป็นหมู่เกาะ
ค่ะ
ใกล้ๆกับทางฟิลิปปินส์เกิดตั้งครรภ์ในตอนที่มาประกวด
อ๋อ
Miss Universe
อ๋อตอนนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันเป็นข่าวขึ้นมาว่าต้องเอาตัวเธอเนี่ยกลับประเทศเลยส่งกลับประเทศเพราะว่าเธอตั้งท้องแล้ว
อืม ค่ะ
และก็ดันเอาคำถามเนี่ยมาตั้งเป็นคำถามรอบสุดท้าย
อืม
Final Question
อือหือ
นะฮะ รอบสุดท้ายในการประกวด Miss Universe ปี
ค่ะ
1999 เขาถามว่าถ้า Miss Universe เกิดท้องระหว่างครองตำแหน่ง คุณคิดว่าเขาควรจะเป็น Miss Universe อีกหรือไม่
อืม แล้วคนที่ได้ไปเขาก็ตอบได้สมบูรณ์
คนอื่นเขาก็ตอบธรรมดาทั่วไปเธอก็เหมาะสมนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
อ่าอ่า
แต่ว่าเอ็มปูเล่เป็นนางงามประเทศจากประเทศอะไรวะเอ็มปูเล่ควิลาโกเบบอตสวานา
อืม
ตอบเลย
เขาว่าไงบ้างคะแม่
Miss Universe คือสัญลักษณ์ของผู้หญิง
อืม
และถ้าเกิดเธอท้องขึ้นมาจริงๆแล้วเราต้องฉลองให้กับความเป็นแม่แล้วก็ความเป็นผู้หญิงให้กับเธอ
โอ้โหชนะเลิศเลย
โอ้โหคนเฮทั้งฮอเลย แล้วเธอก็ได้มงไปชนะมิเรียมเกียมบาวไป
โอ้โห
ฟิลิปปินส์
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วฟิลิปปินส์จะต้องมงนะปีนั้นน่ะ
แต่ว่าคนนี้เขาตอบดีใช่ไหมแม่เออ
เอ็มปูเล่ควิลาโกเบเธอต้องไปดูหน้าตอนเข้ารอบแต่ละรอบ
ทำไมอ่ะ
กูนึกว่าตกใจผี อย่างเงี้ย แล้วตอนได้ไม่ต้องสืบเลย
<laughs> โอ้ใหญ่มาก
ชุดราตรีก็ไม่สวย อะไรก็ชุดว่ายน้ำก็ไม่สวยแต่นางไหลไปเรื่อยๆไง
อ๋อเออเออ
แต่พอรอบคำถามสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
นางปาดมงยายมิเรียมจากฟิลิปปินส์ไปเลย
โอ้ โห ฟาดเลย
หยิบไปทั้งมงกุฎเลย
โอ้โห
Miss Universe
คือต้องให้เลยอ่ะ
ก็ตอบคำถามตรงคำถามแล้วตอบได้โดนใจผู้หญิงอ่ะ
แสดงว่าเขาเป็นม้ามืดเหรอแม่
มืดมากๆตัวก็มืดเพราะว่าเป็นนิโกเป็นผิวสี
อ๋อเอาเป็นคนผิวสีอ่าอ่าอ่า
รวบผมตึงตาถลุนถลุนหน่อยนึง
โอ้ยแต่เขาตอบเก๋มากเลยอ่ะ
หลายคนก็บอกว่าคนดูนางงามไม่เป็นแต่บอกว่าหน้าเหมือนลิงแต่เวลา
เอ้า
Miss Universe มันยืน3คนเขาไม่ได้มองว่าใครเหมือนลิงเขาถือว่า3คนนี้สวยเหมือนกันหมด
สวยเหมือนกันอ่า
อยู่ที่ว่าสมองของใครจะได้
อ๋อเออเลิศเลิศดีดีมาก
ตอบดีไหม
แม่
Miss Universe คือสัญลักษณ์ของผู้หญิงถ้าเกิดเธอท้องขึ้นมาจริงๆต้องฉลองให้กับความเป็นแม่ของเธอ
ตบมือให้เลย
ถูกไหม
เลิศค่ะ
นะคะแล้วแม่ซาร่าสามารถท้องได้ไหมคะ คือท้องเสียนะคะ คือไม่กินยาต้านแล้วท้องก็เลยเสียนะคะ
<laughs> ค่ะ
เอ๊ยยังไงนะคะสามีทาทายังเปลี่ยนชื่อ IG ใหม่ไม่ใช้ชื่อพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมแล้ว
โอ้หลายคนสงสัยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีข่าวลือออกมานะคะว่าสำหรับครอบครัวนี้เนี่ยเขาถึงขั้นที่ว่าเตียงหักหย่าร้างกัน
มันต้องลืออีกเหรอ
ตอนนั้นเขาเลิกกันไงแม
ฉัน่ว่ามันต้องเลิกลือกันไปแล้วล่ะเพราะว่ามันน่าจะชัดแล้วล่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็สยบข่าวลือได้ไปพักหนึ่งเพราะว่าคุณอาทาเนี่ยก็ไปช่วยโปรโมทงานของสามีก็คือหมอฉัตรอดุลนะคะทำให้ตีแสกหน้าคนสงสัยไปเรื่องมันก็เลยเงียบไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเรื่องมันมาอีกแล้วเพราะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชื่อ IG สามีของคุณทาทาเนี่ยเดิมเนี่ยก็เป็นชื่อของพ่อแม่ลูกนะก็คือชื่อทาทาหมอเรเนี่ยก็เปลี่ยนแล้วค่ะไม่ได้ใช้ชื่อเดิมนะเปลี่ยนเป็นชื่อเรเดอะร็อกเก็ตนะคะขณะที่ IG ของสาวทาทาก็ไร้ภาพสามีไม่ได้ลงภาพคู่สามีมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วหลายคนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าข่าวลือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นความจริง
อืม <laughs> มันต้องสืบอีกเหรอเป็นฉันจะเลิกสืบนะเรื่องคดีเนี้ย
ค่ะ
ฉันเลิกสืบแล้วนะ
เขาแค่ไม่ออกมาพูดไงเขาก็เงียบๆไปอ่ะ
เขาก็ต้องเงียบนะคะก็นี่แหละค่ะไม่เป็นไรค่ะถึงแม้ว่าเราจะเลิกหรือไม่เลิกก็คนก็รู้แล้วว่าเป็นยังไงนะฮะไม่ต้องมีแล้วนะคะประเภทนี้นะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณลิงคอดี้ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มาพร้อมโปรสุดคุ้มเลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับหลิงคอดี้ไปเลย2กระปุกนะคะได้ในราคาพิเศษเหลือ 3,000 บาทเท่านั้นและยังแถมให้ฟรีอีกกับเสื้อโปโลบอกรักแม่1ตัวและวันนี้นะคะพิเศษมากๆสำหรับเดือนนี้ด้วยเป็นเดือนแห่งวันแม่นะคะเพราะฉะนั้นทางช่องของเราก็จัดโปรพิเศษค่ะสำหรับช่วงนี้ถ้าคุณซื้อสินค้าใดก็ได้จากทางช่องของเราครบ 4,000 บาทก็จะได้รับฟรีเสื้อโปโลบอกรักแม่อีก1ตัวเช่นเดียวกันสนใจโทรเลยนะคะ 090-089-9992 และอีก1เบอร์ค่ะ 090-089-9993 ค่ะ
ช่วงหน้านะครับพี่ตูนบอดี้สแลมก้อยรัชวินได้เลิกแต่งงานแล้วนะฮะจะแต่งวันไหนยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
มาแล้ว ค่ะ